สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะจะมาบอกแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับโควิดนะคะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่ระบาดทุกวันนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นไวรัสที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็มาสูญเสียนะคะ ก็แสดงความเสียใจหลายท่านที่เป็นดาราหรือนักตลกนะคะ ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ไว้อาลัยด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่กุ้งก็จะมาบอกแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ว่าเราจะอยู่ในโรคนี้ได้อย่างไรโรคของมนุษย์นี่นะคะ นี่วันนี้พี่กุ้งก็เอาเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ราคาบูชาไม่แพงนะคะ พร้อมด้วยไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นี่คือสามารถที่จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ปกป้องภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้นะคะ คนไหนสนใจก็มาบูชาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้พี่กุ้งก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับใช้ชีวิตแบบไหนที่อยู่แบบไหนให้เรามีความสุขกายสุขใจนะคะ อยู่ในโลกนี้แบบไม่ทุกข์นะคะ ก็คือนะคะ เวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ เป็นอดีตนะคะ บัดนี้ปีเก่านะคะ หรือวันเก่าได้ผ่านไปแล้วนะคะ ให้เรามาเริ่มต้นใหม่ ด้วยการคิดดีพูดดีทำดี แต่งตัวให้ดี ชีวิตเราก้าวหน้าและถูกทางด้วยสติปัญญา ด้วยความระมัดระวังและด้วยความไม่ประมาทนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ จงมีความสุขในทุกสถานการณ์นะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ เราจะไปไหนมาไหนต้องอมีสเปรย์นะคะ ป้องกันมีแมสด้วยนะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือตลอดนะคะ ห้ามเอามาขยี้ดวงตาหรือจมูกปากนะคะ แม้แต่อาหารการกิน นะคะ เราก็ต้องป้องกันนะคะ ด้วยตัวเราและพี่กุ้งก็จะบอกสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือฟ้าทลายโจรค่ะแฟนคลับนะคะ ถ้าใครมีอาการเจ็บคอนะคะ หรือมีอาการไอหรือไม่คิดว่าจะติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ ให้ทุกท่านไปหาซื้อฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลนะนะคะ รับประทานได้ทันทีนะคะ แล้วเชื้อโรคพวกนี้มันจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะคะ อย่าให้ลงปอดนะคะแฟนคลับ ถ้าเชื้อ โควิด สิบเก้า ลงปอดแล้วอะไรก็ยับยั้งไม่อยู่นะคะ ตอนนี้เราจะต้องมีภูมิสร้างขึ้นมาก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะ ด้วยองค์เทพเราเทวดา นะคะท่านก็เตือนภัยนะคะเราจะต้องหมั่นถือศีลสวดมนต์เป็นประจำนะคะทุกอย่างนะคะเพศภัยก็จะไม่ทำร้ายเรานะคะแฟนคลับนะนี่แหละค่ะ นี่พี่กุ้งอยู่ห้องเทพนะคะแฟนคลับช่วงนี้ก็หมั่นถือศีลภาวนานะคะเร่งบุญเร่งบารมีนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ คนเราหลายคนนะคะจะพบประสบโรคกระทำแปด ฝ่ายไม่น่าปรารถนานะคะ คือความเสื่อมราบเสื่อมยศนินทาทุกข์ตกงานบ้างช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะถูกลดเงินเดือนบ้างบางคนก็ประสบปัญหาขาดทุนมากมายมหาศาลชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ความสับสน ต้องปรับเปลี่ยนการดำรงชีวิตใหม่นะคะเงินทองที่มาใช้สอยก็มีน้อยลงบางคนแทบจะหาเงินใช้ไม่ได้ปัญหามากมายทุกทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ นั่นเป็นทุกข์จากโรคกระทำแปดนะคะ โลกธรรมแปดนี่ก็คืออหังสุขิโตโหมินะคะขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขคือให้เรารู้จักดำเนินชีวิตให้มีความสุขในทุกสถานการณ์นะคะช่วงนี้โควิดเราควรอยู่บ้านนะคะ พักกายพักใจเลยนะคะแฟนคลับ แล้วจะดีเองนะคะความจริงนะคะคนเรานะคะชีวิตความเป็นอยู่ของเรายังเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้ามองดูลึกๆด้วยสายตาที่ชัดเจนประกอบไปด้วยปัญหาแล้วเราจะเห็นได้ว่าในทุกขณะทุกวินาทีนั้นไม่เหมือนกันนะคะไม่เคยเหมือนกันเลยแม้แต่ขณะจิตเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงแท้จริงๆนะคะถ้าเราเข้าใจอย่างนั้น อย่างน้อยเราก็จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่ได้จากปรากฏขึ้นด้วยจิตใจที่สงบนะคะ สิ่งเลวร้ายต่างๆนะคะก็จะทิ้งไปปล่อยไปเรามาตั้งต้นเริ่มใหม่นะคะ ด้วยการคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระขอพรให้พบความสุข กันทั่วหน้านะคะแฟนคลับนะ บางท่านอาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจอดีตเป็นเหตุอดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ปล่อยให้ผ่านไปปัจจุบันเป็นผลปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เราเลือกได้ปัจจุบันเป็นเหตุปัจจุบันคือโอกาสทองสำหรับผู้มีปัญญาที่จะทำความดีอนาคตเป็นผลและแสวงหาความสุขได้ในทุกสถานการณ์ รูปร่างหน้าตาฐานะความเป็นอยู่ของ ทุกอย่างบริวารและสิ่งแวดล้อมการเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์ต่างๆที่มากระทบสิ่งเหล่านี้เรากำหนดไม่ได้นะคะ เหมือนกับลมฟ้าอากาศมันเป็นธรรมชาติเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันค่ะ นี่นะคะจงมองให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจงเชื่อกฎแห่งกรรมเชื่อว่ากรรมมีจริงชาติก่อนมีจริงปัจจุบันมีจริงอนาคตก็ย่อมมีจริงนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ชอบชีวิตของเราที่เป็นอยู่แต่มันก็มีสิทธิ์ของมันที่จะเป็นไปอย่างนั้นตามเหตุปัจจัย เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นและต้องเป็นอย่างนั้น ชีวิตที่เรามีประสบการณ์อยู่ขณะนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วสมบูรณ์ด้วยเหตุผลสมบูรณ์ด้วยตามเหตุปัจจัยของมันเสมอนะคะแฟนคลับนะ เรามีกรรมเป็นแดนเกิดนะคะ เรามีกรรมเป็นแดนเกิดชีวิตของเราเราเป็นผู้กำหนดเองถึงแม้ว่าเราจะพอใจหรือไม่พอใจในซีในชีวิตของเราก็ตามเราต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะตนเองนั่นแหละต้องกำหนดชีวิตของเราเองกรรมของเราในอดีตเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองในปัจจุบันและกรรมของเราในปัจจุบันก็จะทำกำหนดชีวิตของเราในวันข้างหน้าหรือในอนาคตนะคะแฟนคลับนะ การมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะคะนินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ ที่มากระทบต่อเราทั้งหมดล้วนเป็นมรดกแห่งกรรมของเราเองทั้งสิ้น นะคะ โรคกระทำฝ่ายไม่น่าปรารถนาที่เข้ามากระทบเรานั้นก็เหมือนกับพายุ เหมือนกับความแห้งแล้งในชีวิตของเราผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปสิ่งที่ปรากฏอยู่และสิ่งที่เข้ามากระทบทั้งหลายนั้นมันเป็นวิบากกรรมเป็นมรดกแห่งกรรมของเราเองทั้งนั้นให้เรายอมรับในความเป็นจริงของมันเหมือนยอมรับความแปรเปลี่ยนของลมฟ้าอากาศเลิกโทษคนอื่นเลิกคิดน้อยใจตัวเอง มาเริ่มต้นใหม่ด้วยการคิดถูก พูดถูกทำถูกแต่งตัวให้ดีชีวิตดีแน่มันถือศีลสวดมนต์ไหว้พระขอพรองค์เทพแล้วเราจะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์นะคะเราไม่ต้องวิตกกังวลนะคะอะไรอะไรมันก็จะไม่แน่อย่าดีใจอย่าเสียใจเป็นอันขาดนะคะ เขาเรียกว่าอนิจจังคือไม่แน่เราต้องเข้าใจนะคะแฟนคลับนะ โลกธรรมแปดฝ่ายที่ไม่น่าปรารถนาที่ได้เกิดขึ้นกับเรา ก็คือการตกงานก็ดีนะคะเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ก็ดีการถูกลดเงินเดือนก็ดีการไม่มีเงินใช้เช่นที่เคยก็ดีไม่มีเงินให้ลูกเรียนหนังสือเช่นเคยก็ดีเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราทุกข์ใจเสียใจน้อยใจเบื่อหน่ายท้อแท้ เราต้องพิจารณาให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่แน่เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตานะคะแฟนคลับนะนี่ นี่คือห้องเทพด้วยญาณบุญบารมีแห่งเทพนะคะท่านก็จะให้เรานะคะเข้าใจในการใช้ชีวิตนะคะแบบไหนนะคะอนิจจังเอาอนิจจังทุกขังอนัตตามาตั้งไว้ที่หัวใจของเราเพื่อรักษาสุขภาพใจที่ดีให้ใจดีใจมีกำลังใจมีเมตตา เมื่อใจมีกำลังสงบแล้วเราจะสามารถแก้ไขปรับปรุงให้สถานการณ์ดีขึ้นได้เราจะมาสามารถทำหน้าที่ของเราได้อย่างถูกต้องแล้วเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์สิ่งเลวร้ายต่างๆในอดีตปล่อยวางเสียให้เรามาคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีหมั่นถือศีลสวดมนต์ในทุกสถานการณ์ สมาธิ ศีลสมาธิปัญญาให้ตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของเรานะคะ คนเรากลัวโควิด สิบเก้า ทุกวันนี้นะคะหันหันกลับมาสวดมนต์นะคะแล้วเราก็จะรอดปลอดภัยนะคะทุกอย่างให้เอาทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นอาจารย์เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจแก่เรานะคะให้ทุกข์เป็นปุ๋ยเป็นยาบำรุงการคิดดีพูดดีทำดีของเราเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจะทำให้เรา ต้องผิดหวังต้องเสียใจมากให้เราเห็นชัดๆว่าสิ่งเหล่านี้คือวิบากกรรมของเราเป็นสิ่งที่ต้องเกิดตามเหตุปัจจัยของมันนะคะ ท่วมกลางสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีแล้วก็จะทำให้จิตของเรามีกำลังมากขึ้น เป็นการยกจิตใจของเราให้สูงขึ้นเป็นการเสริมสร้างบารมีให้แก่ตนนั่นเองล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะแฟนคลับนะ คือพี่กุ้งก็จะมาบอกกล่าวแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านให้ทำใจให้สบายนะคะจงมองดูทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่เรา ทั้งทุกข์ทั้งกายและทุกข์ทางใจด้วยจิตใจที่ดีจิตใจที่สุขุมอ่อนโยนมีเมตตามีขันติด้วยความอดกลั้นและด้วยปัญญาเมื่อมีทุกข์เมื่อมีทุกข์มากเราต้องมีขันติธรรมคือความอดกลั้นผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะอดทนและอดกลั้นได้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเมื่อเราทำได้แล้วเราก็สามารถตั้งอยู่ในความดีความถูกต้องและเจริญก้าวหน้าต่อไป เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราคิดว่าเลวร้ายจะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปและอาจจะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้ ถ้าและถ้าเรามีกำลังใจสงบใจดีใจมีเมตตาแล้วจะไม่มีอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ฉะนั้นขอให้เราตั้งอยู่ในความดีความถูกต้องคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดี หมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำในทุกสถานการณ์ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกของมนุษย์อยู่ในวัฏจักรสงสารแม้จะทำดีทำความดีขนาดไหนก็ตามพายุแห่งการเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์มันก็ยังอยู่ไม่มีใครหนีพ้นนะคะนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะนี่คือห้องเทพพี่กุ้งนะคะ คนเรานะคะเวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกนะคะที่ทุกคนได้รับเสมอหน้ากันไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันเลยแม้แต่คนเดียวแต่ใครจะใช้เวลาในแต่ละวินาทีอย่างมีค่าและคุ้มและคุ้มค่ากว่ากันนี่แหละเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะของเอ่อด้วยองค์เทพเราเทวดาท่านก็เตือนสติเราหลายๆอย่างนะคะแฟนคลับนะพี่กุ้งก็อยากบอกกล่าวทุกๆท่านที่ยังอยู่บ้านนะคะด้วยความวิตกกังวลโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อยากจะเตือนทุกๆท่านนะคะว่าทุกอย่าง เราจะต้องหมั่นมาถือศีลสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ เวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนได้รับนะคะ ใจดีอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นนะคะใจเย็นเห็นอะไรก็สงบ ใจสูงคิดอะไรก็เลิศล้ำใจงามทำอะไรก็เจริญในชีวิตคนคนหนึ่งมีโอกาสมากมายที่จะเจอคนที่เรารักแต่คงไม่มีโอกาสมากนักที่จะเจอคนที่รักเรานะคะอ่านี่ก็คือเป็นสุภาษิตเล็กๆน้อยๆนะคะจากพี่กุ้งสุนิภาสิงห์ทองแล้วก็พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามากด ติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะแล้วก็ พี่กุ้งนะคะได้จุดธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะเมื่อวานที่ลงคลิปไว้นะคะ แล้วบังเอิญพี่กุ้งได้นี่ก็คือเป็นเลขแต่มันเลขจางไปแล้วนะคะแฟนคลับ ก็คือที่พี่กุ้งดูเมื่อวานนี่นะ ตัวนี้จะเป็นเลขศูนย์นะคะแฟนคลับศูนย์และข้างล่างเป็นเลขหกนะแต่ข้างล่างสุดนี่คือไม่มีเลขเลยนะคะ ลองให้แฟนคลับที่น่ารักลองไปเสี่ยงทายลอตเตอรี่ดูนะคะ เราซื้อลอตเตอรี่เราช่วยชาตินะคะแฟนคลับนะนี่คือห้องเทพพี่กุ้งก็ จะถือศีลสวดมนต์ไหว้พระในค่ำคืนนี้นะคะ ด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ เราคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีชีวิตของเราดีแน่นอนนะคะคนไหนสนใจเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะบูชาไม่แพงนะคะแฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้งดู พี่กุ้งดูให้นะคะให้ให้ทุกท่านได้เข้ามาใกล้ชิดนะคะนี่ค่ะ พี่กุ้งก็ทำด้วยองค์เทพเหล่าเทวดานะคะปลุกเสกด้วยพระอาจารย์เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะหลวงพ่อรวยนะคะอยู่วัดตะโกนะคะก็คืออยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ทักทายมือถือพี่กุ้งได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะคนไหนสนใจก็ทักมาอยากได้ครอบครองนะคะคนคนนั้นก็จะมีบุญมีบารมีนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ขอให้เราถือศีลปฏิบัตินะคะใจมั่นคงนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะส่วนนี้ไอ้ไข่นะคะก็จะมีผ้ายันนะคะ แล้วก็จะมีธูปกระถางธูปบอกตัวเลขด้วยนะคะแฟนคลับถ้าใครจะบูชานะคะก็ทักทายมาทางไลน์ได้นะคะยินดีนะคะพี่กุ้งก็จะช่วยเหลือทุกท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ องค์เทพเราเทวดาท่านมีจริงท่านช่วยเหลือเราจริงขอให้เราเชื่อและศรัทธานะคะทุกอย่างสำเร็จนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ สาธุ